أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وتؤمن به وتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานขอความเมตตาขอความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการทั่วประเทศในขณะนี้ เรากำลังติดตามชมรายการปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา วันนี้เรามีพิธีกรนะครับเข้ามาร่วมเป็นผู้ช่วย ผมในเรื่องของการพูดจาพูดคุย นั่นก็คือคุณวุฒิหมาดำครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเชิญคุณวุฒิครับ
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่ให้โอกาสผมฮัจญีดาวุฒหรือว่าวุฒิมันอาดัมบังวุฒนะครับผ่านท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าอาจารย์ชวลิต พิมพ์สุวรรณนะครับที่ได้ให้เกียรติมา ให้ผมเนี่ยนะครับได้ร่วมรายการพิเศษนะครับปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภารกิจนี้นะครับที่ผม วันนี้ก็คงจะติดตามความคืบหน้าอาจารย์นะติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวของการ เชิญชวนในการพี่น้องบริจาคเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลดหนี้ไม่ว่าจะเป็นการบูรณะต่อเติมมัสยิดนะครับถือเป็นโอกาสของผู้ศรัทธาทุกคนนะครับ นอกเหนือจากรายงานภารกิจแล้วครับอาจารย์ครับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพในขณะนี้นะครับ ก็คงจะได้ฟังนะครับในการถอดรหัสในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็แบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโดยอาจารย์ชลิต พิมพ์สุวรรณอิหม่ามฮานะฟีนะครับคุณค่า รหัส ที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานแบบอย่างของท่านศาสดาที่เราได้มีส่วนร่วมอย่างนี้ที่จะต้องทบทวนทำความเข้าใจเน้นย้ำเรื่อยๆอาจารย์คุณค่าในเรื่องราวเหล่านี้ติดตามในรายการต่อเนื่องจากนี้ไปครับ
ครับก่อนอื่นเราก็มาดูถึงความ ก้าวหน้าความคืบหน้าของการต่อเติม มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา ขณะนี้นะครับเรากำลังเทคอนกรีต รอบที่สอง ก็คือระเบียงกันสาดระเบียงกันฝน นะครับแล้วก็ระเบียงหน้า และขณะเดียวกันเราก็ กำลังเทเสากำแพง เสาก่อกำแพงนะครับดังที่ภาพที่พี่น้องได้กำลังติดตามชมรายการ ซึ่งต้องใช้งบประมาณนะครับการก่อสร้าง ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันต้องใช้ ตัวงบประมาณอาทิเช่น คอนกรีตนะครับเราใช้ประมาณ4คิว นะครับเป็นเงินประมาณ 8,400 บาท แล้วก็เราต้องเช่าเครนรถเครนมายกคอนกรีต ขึ้นไปเทบนดาดฟ้าซึ่งแต่ละครั้งเราใช้ประมาณ2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงก็อยู่ในช่วงของ 2,500 บาท แล้วก็ค่าแรงนะครับก็ประมาณวันละ 2,000 บาท ฉะนั้นวันนี้ก็ใช้งบไม่มากนะครับรวมๆแล้วนั่นนู่นนี่ก็ประมาณ 20,000 บาท ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 927 045 2735 คุณวุฒิครับเราแต่ละตอนเนี่ยเราจะบอกถึงความคืบหน้า ในการพัฒนาในการ ก่อสร้างมัสยิดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะของบประมาณจากพี่น้องไม่เยอะนะครับแต่ละช่วงนะ 20,000 บ้าง 30,000 บ้าง 40,000 บ้าง ซึ่งขณะนี้ต้องทำความเข้าใจว่าเราเป็นหนี้รวมๆแล้วนะครับร้านวัสดุก็ผมจ่ายไปแล้วบางส่วนก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 27,000 บาทสำหรับค่าหนี้ของร้านวัสดุ นะครับคงจะไม่เยอะนะครับแล้วก็มาในช่วงของอุปกรณ์ในการต่อเติมเนี่ยก็เป็นอีกประมาณ 20,000 ฉะนั้นถ้าหากว่าเราปิดหนี้ตัวกลมๆนะครับปิดหนี้กลมๆเนี่ยตอนนี้ก็รวมแล้วประมาณ 50,000 บาท นะครับ 50,000 บาทถ้าพี่น้องคงจะรับทราบว่าในการก่อสร้างมัสยิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เขาจะมีผู้รับเหมา ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับเขาก็จะกินกำไรกิน รายได้กินผลกำไรของเขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 30% แล้วก็เขาก็ไปว่าจ้างสถาปนิกมาช่างก่อสร้างมาก็จ่ายไปตามอัตราของราชการอย่างเช่นค่าจับกังวันละ325 บาท350 บาท ถ้าว่าช่างที่สามารถก่ออิฐได้ฉาบผิวได้ก็ประมาณ400ถึง450 บาท
ครับ
ถ้าเป็นช่างใหญ่นะครับที่สามารถทำได้ทุกเรื่องก็600 บาท600 บาท นี่คือสิ่งที่การว่าจ้างทั่วไป
คือเป็นปกติ
กับเป็นปกติทั่วไปแต่ของเราเนี่ย
พิเศษยังไงอะ
ครับของเราเนี่ยเราไม่มีค่าผู้รับเหมา
ค่าผู้รับเหมานี่ตัดไปเลย
ตัดไปเลย
30% 30% นี่
ตัดไป
ครับ
แล้วก็เราก็มาดูแลกันเอง ผมใน ไม่ใช่สถาปนิก แต่ด้วยความการอยู่กับการก่อสร้างมายาวนาน
ครับ
ประมาณ 25 ปีเนี่ย ก็ตรงไหนที่ผมติดขัดไม่เข้าใจ ผมก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปถามผู้รู้ในเรื่องของวิศวกรรม ในเรื่องของการก่อสร้าง อาทิเช่นการผูกเหล็ก ผูกเหล็กเนี่ยเสาเนี่ยใช้เหล็ก กี่เส้น 4 เส้น 6 เส้น มีคอม้าไหม ก็บอกตรงนี้ต้องมีคอม้า คอม้าเราก็บอกช่างว่าต้องมีคอม้า ใช้เหล็กคอม้า 4 หุนก็ได้ 3 หุนก็ได้นะครับ แล้วก็ผูกอย่างนี้เป็นต้น และไม่ก็เรื่องการเทคอนกรีต เราก็ต้องรับรู้ว่ามันเทกี่เซนนะครับ กี่เซน และความหนาความการราบเรียบยังไง เวลาฝนตกเนี่ยมันจะซึมมันจะรั่วไหม และน้ำมันจะไหลลื่นดีไหม อย่างนี้เป็นต้น และก็ไม้บุงไม้แบบนะครับแต่ว่าฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ไม้แบบก็เราไม่ต้องซื้อแล้วเราเอาไม้แบบเก่าที่เราซื้อมาค้ำยันคานแต่ก่อนนั้นนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าอาทิตย์นี้พี่น้องบริจาคเข้ามา 927-045-2735 ถ้าพี่น้องเข้าใจนะครับว่าเราพยายามประหยัดในการก่อสร้างเต็มที่ ด้วยการตัดเรื่องผู้รับเหมาออกไป
ครับ
เราก็จ้างระหว่างผมกับช่างที่มีเป็นผู้ที่ชำนาญการนะครับ อยู่กับผมมายาวนาน ก็ท่านก็ทำตามที่เราต้องการตามแบบที่เราต้องการ ฉะนั้นตัวกลมๆขณะนี้เรามีหนี้ทั้งร้านวัสดุและก็หนี้ที่จะจ่ายค่าคอนกรีตค่ายกค่าแรง
ที่ด่วนๆอยู่ตอนนี้
ด่วนๆอยู่นี้ประมาณ 50,000 บาท
ครับ
ก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีบริจาคเข้ามา 927-045-2735 คุณวุฒิเมื่อกี้ท่านบอกว่าให้ผมอธิบายถึงคุณค่าของการบริจาค
ครับ
ถ้าเราดูอัลกุรอานในแต่ละซูเราะห์เนี่ยนะครับ ก็จะมีคำสั่งใช้ให้บริจาค อยู่เกือบทุกซูเราะห์ด้วยกัน และก็อัลกุรอานก็จะบอกถึงคุณค่าของผู้ที่บริจาคว่าปลอดภัยจากการอาซาบของกุโบร์และการปลอดภัยจากการอาซาบในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นการบริจาคนี้มีคุณค่ามหาศาล และขณะเดียวกันการบริจาคก็จะมี การทวีคูณ
ครับ
ด้วย สมมุติว่าพี่น้องบริจาคเข้ามา100 บาท พี่น้องก็จะได้อานิสงส์ถึง700นะครับ พี่น้อง บริจาคเข้ามา100 บาท
ครับ
ค่าของมันก็คือ700เท่า700เท่าก็เป็นเงินเยอะพอสมควรเท่ากับ 70,000 นะครับเท่ากับ 70,000 แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล็งเห็นถึงความบริสุทธิ์ใจถึงความสะอาดบริสุทธิ์ของท่านในการมีความจริงใจในการบริจาคในการช่วยเหลือมัสยิดเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนทวีคูณยูดออิฟูลิมายาชาพระองค์จะเพิ่มพูนให้โดยที่ไม่สามารถคำนวณได้ อาจจะเป็นถึง 700,000 นะครับเราบริจาค100บริจาค 1,000 บริจาค 2,000 หรือ 5,000 หรือพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะครับตามภูมิภาคต่างๆของประเทศเนี่ยถ้าติดตามชมรายการนี้อยู่ท่านอาจจะบริจาค จะโทรเข้ามาบอกว่าอิหม่ามฉันบริจาค 50,000 บาทนะครับเพื่อปิดหนี้สินของมัสยิดที่มีอยู่ณขณะนี้ ถ้าพี่น้องบริจาคเข้ามา 927045 2735 ในมูลค่า 50,000 เนี่ย
ครับ
หนี้สินของมัสยิดณเวลานี้มันก็จะจบ มันก็จบก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของการก่ออิฐฝาผนัง นะครับฝาผนัง แล้วก็ในเรื่องของประตูหน้าต่าง และในเรื่องของการก่ออิฐบนดาดฟ้ารอบนะครับกันศาสตร์ การเป็นระเบียงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก่ออิฐตัวกลมเพื่อที่จะทำโดมขึ้นไป นั่นก็อีกงบประมาณหนึ่งแต่งบประมาณในวันนี้ตอนนี้ผมอยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยกันบริจาค 927045 2735 คุณวุฒิครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ได้กล่าวไว้ว่าในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่274อัลลอฮฺบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมบิลไลลิวันนะฮารวะซิรรัวะอะลานียะฮ์ฟะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมวะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาทั้งกลางวันและกลางคืนไม่โดยปกปิดหรือเปิดเผยก็ตามพวกเขาก็จะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระผู้อภิบาลของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่ต้องมีความโศกเศร้า และไม่มีความหวาดกลัวใดๆแปลว่าการที่พี่น้องช่วยกันบริจาค 927 045 2735 อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกันให้กับท่านแล้วว่าถึงวันฟื้นคืนชีพวันกิยามะห์วันปรโลกนั้นท่านไม่ต้องหวาดกลัวว่าท่านจะต้องถูกอาซาบท่านจะต้องถูกสอบสวนอย่างรุนแรงท่านจะต้อง ข้ามผ่านสะพานซิรอตอย่างง่ายดายเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกันเอาไว้ว่าบุคคลที่บริจาคทั้งทรัพย์สินของพวกเขาเองนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยไม่ประสงค์ออกนามหรือท่านจะเปิดเผยก็ตาม นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าวะลาคอฟุนท่านไม่ต้องหวาดกลัว วะลาฮุมยะฮซะนูนและพวกท่านทั้งหลายไม่ต้องโศกเศร้าใดๆว่าท่านจะถูกลงโทษ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกันให้กับท่านแล้วครับคุณอุด
ครับนั่นคือ หลังความตายนะอาจารย์ที่อาจารย์อธิบายในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาสำหรับผู้ที่บริจาคเอาละสำหรับพี่น้องสำหรับผมที่เป็นอยู่ที่พี่น้องที่ยังหายใจอยู่ในขณะนี้บริจาคเนี่ยคุณค่าสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ครับอาจารย์ครับ
สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ในเรื่องของการบริจาคหากท่านมีความบริสุทธิ์ใจมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือด้วยความจริงใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนริสกีให้กับท่าน ริสกีของท่านก็จะได้รับโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยไม่รู้ตัวไม่ได้คาดคิดมาก่อน อย่างเช่นว่าท่านบริจาคเข้ามา 2,000 บาทท่านมีอยู่แค่ 3,000 บาททั้งครอบครัวแต่ท่านมีจิตใจปั้มบริจาค 2,000 บาทหรือท่านจะบริจาคทั้งหมดก็ได้ ท่านจะต้องตะวักกัลนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อัลลอฮ์จะต้องส่งริสกีมาให้ท่านอย่างแน่นอน ในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับโดยที่มันมาโดยที่ไม่คาดฝัน ในลักษณะของที่ไม่คาดฝันอาจจะเป็นว่าท่านเคยให้เพื่อนยืมเงิน ไปนะครับ10,000 20,000 บาท 2,000 3,000 อยู่ๆเพื่อนมีริสกีเพื่อนก็เอามาให้แล้ว 20,000 30,000 2,000 3,000 ด้วยความดีของท่านเพื่อนอาจจะ ฮะดียะห์ให้กับท่านอีกส่วนหนึ่งก็ยังได้ และหรือถ้าหากว่าท่านมีความประสงค์ที่จะขายที่ดินของท่านเอง ที่ดินที่อยู่ที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ท่านต้องการที่จะขายเพราะต้องการเงินมาหมุนเวียนในเรื่องธุรกิจของท่าน ท่านประกาศขายอยู่นานแล้วนะครับเป็นปี2 ปียังขายไม่ได้แต่ท่านหากว่าท่านบริจาคนะครับ 50,000 บาท 20,000 บาท 1,000 บาท100 บาทอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือท่าน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าใครช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมด้วยความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮฺจะช่วยเขา อัลลอฮฺสัญญาว่าพระองค์จะช่วยบ่าวคนนั้นอย่างแน่นอน สาเหตุที่พวกเราลำบากอยู่ณเวลานี้ นะครับลำบากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวการทำธุรกิจการลงทุนในแง่ต่างๆเนี่ย อันเนื่องมาจากว่าเราไม่ค่อยเอื้ออารีกับคนอื่น ไม่ค่อยเอื้ออาทรกับคนอื่นถ้าเราเอื้ออารีเอื้ออาทรกับคนอื่นบ้างถึงแม้ว่าเราจะลำบากแต่เราก็ยังมีจิตใจที่จะช่วยเหลือคนอื่น ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาท่านทั้งหลายจะต้องช่วยเหลือกันในเรื่องของคุณธรรมและในเรื่องของการสำรวมตน เพราะเราเนี่ยเป็นบ่าวของอัลลอฮฺ
ครับ
นะครับเป็นบ่าวของอัลลอฮฺที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามา รังสรรค์เรามาเพื่อให้เป็นบททดสอบของพระองค์และพระองค์ก็ทรงกำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริจาคเนี่ย เงินในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับเราไปให้คนอื่นเนี่ยซึ่งเราหามาด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสการที่เราไปช่วยเหลือเอาเงินจากกระเป๋าแล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่อง หนักนะ เรื่องหนักบางคนก็ยังนึกถึงว่าไหนจะต้องเรื่องของค่าน้ำค่าไฟเรื่องค่าใช้จ่ายลูกเรื่องของค่าจ่ายครอบครัว เรื่องดูแลเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องรถเรื่องบ้านสารพัดอย่างที่จะมันเกิดขึ้น ท่านก็เลยไม่อยากบริจาคเพราะถือว่าท่านมีภาระอยู่แต่ถ้าหากว่าท่านบริหารจัดการ เป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องตะวักกัลอัลลอฮ์ตะวักกัล มอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องภารกิจต่างๆแต่ในส่วนนี้ท่านบริจาคอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มพูนในริสกีเหล่านี้อย่างแน่นอนอย่างมากมายดังที่ ปรากฏการณ์ในส่วนเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับลำบากแต่พอท่านบริจาคริสกีของท่านที่ท่านไม่นึกไม่ขวัญว่ามันจะได้มาก็จะได้มาครับคุณ
ครับเชื่อว่าพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับจากคำอธิบายความในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็แบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโดยอาจารย์ชลิต พินสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีนะครับผมก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับไหลกระแสอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งณขณะนี้นะครับภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาสำหรับตอนนี้นะครับที่จะสื่อสารความจำเป็นในการใช้เงินอยู่ 50,000 บาทนะครับตัวเลขกลมๆในการที่ จะต่อเติมที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็อาจารย์ชลิต พินสุวรรณได้อธิบายความไปแล้วนะครับจริงๆแล้วจะถามนะสำหรับผู้ที่ยังลำบาก <laughs> นะครับผู้ยังลำบากถ้ามีการบริหารจัดการริสกีบริหารจัดการสินทรัพย์ที่ได้มาแม้ว่าเราจะลำบากจำกัดจำเขี่ยนะครับแต่ถ้าว่ามีจิตใจในการบริจาคนะครับกับภารกิจต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในการเรียอะไรนู่นนี่นั่นนะครับหรือแม้แต่ในความจำเป็นของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาในขณะนี้นะครับ 927-045-2735 นะครับนั่นคือหมายเลขบัญชีของ มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชานะครับที่อาจารย์ชลิต พินสุวรรณในฐานะอิหมัมนะครับที่ยืนยัน ในภารกิจ ก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ตอบแทนความดีให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ในประสบการณ์เนี่ยคือพี่น้องหลายคนนะครับที่พี่น้องที่อาจารย์ชลิต พินสุวรรณได้สื่อสารนะครับ อาจจะไม่เจอกับตัวเองอาจจะ สิ่งดีๆอาจจะเกิดกับลูกเกิดกับหลานเกิดกับพ่อเกิดกับแม่ที่ไม่สบายอยู่ ก็อยากจะเชิญชวนครับพี่น้องครับในขณะนี้ 927-045-2735 ในการบริจาคกับภารกิจมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาครับ
พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เรามาพูดถึงคน รากหญ้า
ครับ
คนลำบากต่างๆหรือคนยากจน คนยากจนบางทีก็อาจจะคิดว่าเขาลำบาก หาเช้ากินค่ำนะครับลำบากจริงๆชนเหล่านี้อาจจะไม่ค่อยบริจาค แต่ถ้าเราไปคำนึงถึงประวัติศาสตร์ของบรรดาเหล่าสาวก ของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางสาวกซอฮาบะห์บางคนเนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่เขาต้องการที่จะช่วยเหลือต้องการที่จะบริจาค เขาไปทำงานรับจ้าง ไปเดินหางานในตลาดรับจ้าง เพื่อเอาเงินรับจ้างนั้นมาบริจาค เขาเก็บไว้บางส่วนในการบริโภค สำหรับวันนั้น ที่เหลือบริจาคให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาให้ความสำคัญกับการบริจาค ถึงแม้เขาลำบากอย่างไรพอเขาบริจาคเนี่ยทำให้ริสกีของเขาเนี่ยเพิ่ม นะครับเขามีริสกีของเพิ่ม ร่างกายของเขาเนี่ยกระฉับกระเฉงแข็งแรงขึ้น เขาก็สามารถที่จะเป็นลูกจ้างหางานทำได้คล่องแคล่ว สุดท้ายเขาก็มีฐานะ มีเงินเหลือ มีเงิน มีเงินที่จะใช้จ่ายอย่างพอควร แต่ทีนี้พอพวกเราเนี่ยมันต่างกับยุคของบรรดาสาวก ถามว่า ณ เวลานี้เนี่ย คนจนบ้านเราเนี่ยนะครับ กินดีกว่าคนที่มีฐานะดี เพราะบางคนเนี่ยคนลำบากยอมซื้อเนื้อ 1 กิโลนะครับ ประมาณ 250 บาท หรือครึ่งกิโลประมาณ 200 บาท ประมาณ 150 บาท ซื้อมากินของดีๆ ทั้งนั้น แต่ขณะเดียวกันคนที่มีฐานะมั่นคงเนี่ย บางครั้งเขาก็กินอาหารที่เก็บเหลือเอาไว้ แช่ตู้เย็น แล้วก็มาอุ่น แล้วก็มากิน แต่คนจนเนี่ยบางครั้งถ้ากินเหลือนี่เททิ้งจากบาตร จากบาตรก็คือสุรุ่ยสุร่าย
ครับ
ครับ แบบสุรุ่ยสุร่าย นี่คือวิธีที่มันต่างกัน แต่ถ้าหากว่าคนจนมีความประหยัดนะครับ มีความเห็นคุณค่าของอาหาร เห็นคุณค่าของน้ำที่มันไหล ที่มันหยด แล้วก็ไหลสุรุ่ยสุร่ายไปเนี่ย เขาพยายามตกแต่ง เขาพยายามประดับ เขาพยายามที่จะประหยัดเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดี แล้วก็เงินส่วนหนึ่งเขาก็สามารถบริจาค เพราะคนจนนี้สามารถบริจาคได้ 50 บาท บริจาคได้ 100 บาท และพี่น้องก็จะเห็นถึงคุณค่าที่พี่น้องบริจาค อัลลอฮ์จะตอบแทนความดีอย่างมากมายนะครับ ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 927 045 2735 เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนที่ติดตามชมรายการ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนระดับปานกลางนะครับ หรือไม่ก็คนที่มีฐานะมั่นคงจะดูรายการ เพราะว่ารายการ ณ เวลานี้นะครับ พี่น้องบางบ้านบางหลังเนี่ย แต่ก่อนนั้นในสมัยที่ติดตามชมรายการ TMTV ก็มีทีวี เพราะมันสมัยนั้นมันเรตติ้งมันสูงมาก
ครับ
ของอาจารย์มุสตาฟา ของอาจารย์ยูซุฟ ของอาจารย์เอยัสเนี่ย ทุกคนก็อยากจะติดตามชมรายการ พูดอะไรทุกคนก็ฟัง แต่พอสถานการณ์เวลามันเปลี่ยนไปนะครับ พี่น้องก็ติดตามดูรายการทางโทรศัพท์ ถ้าใครไม่มีทางโทรศัพท์ ก็ไม่อาจจะได้ดู ซึ่งในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีรายการมาก ถ้าหากว่าไม่อยากจะดูก็กดกวาดเขี่ยทิ้งไป อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ ฉะนั้นก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีเข้าใจและเห็นใจกับเราในรายการที่จะบอกนำเรียนกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านว่า มัสยิดสุลต่านเนี่ย ขณะนี้เรามีความประสงค์ต้องการเงินจำนวน 50,000 บาท ให้พี่น้องบริจาคเข้ามา นะครับ คนละเล็กคนละน้อย จะได้เก็บรวบรวมสะสม และไปจ่ายค่าหนี้สินค่าร้านพัสดุ และก็มาจ่ายค่าคอนกรีตสำเร็จรูป มาจ่ายค่าแรง และมาจ่ายค่านู่นค่านี่ที่มันจะต้องจ่าย อย่างเช่น ค่านู่นค่านี่ก็คือค่าแบบที่เราเช่ามาแบบเหล็กมาทำเสา ตอนนี้เราขึ้นเสาแล้ว เสากำแพงข้างหน้ามัสยิดนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกยอดหนึ่งที่จะต้องนำเรียนกับพี่น้อง ซึ่งพี่น้องก็พูดง่ายๆ ก็คือไม่สนใจในยอดนี้ แต่พี่น้องสนใจในยอดของการบริจาคสร้างมัสยิด ซึ่งยอดที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างบนนี้ ก็เป็นยอดของมัสยิดเช่นกันเพราะเป็นยอดที่เรายังค้างคาในการมีผู้ใหญ่ใจดีให้เราหยิบยืมมา
ครับ
แล้วก็เราจ่ายคืนไปแล้ว 1 ล้านบาท ยังเหลืออยู่ 800,000 ตอนนี้เราเก็บได้ประมาณ 4 ตารางเมตร หรือ 4 หน่วยเองนิดเดียว
ครับ
นะครับ มันยังเหลืออยู่ประมาณเป็นประมาณ 700 กว่านะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องที่ติดตามชมรายการเข้าใจในจุดนี้ว่าเราแบกอยู่สองเรื่องนะครับ
สองยอด
สองยอด ต้องแบกอยู่สองยอด
แต่ที่ด่วนๆ ก็คือ 50,000 ที่แจ้งไปแล้ว
ครับ 50,000 บาท แต่ถ้าว่าพี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา แต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านที่กำลังตัดสินใจที่จะช่วยปิดตัวกลมๆ ในจำนวน 800,000 บาทนะครับ ผมมีความตั้งใจว่าพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านมีฐานะมั่นคงเนี่ย สำหรับยอด 800,000 บาทนี้ง่ายสำหรับท่าน ถ้าท่านปิดเข้ามาก็เหมือนกับว่ามัสยิดสุลต่านที่ดินของมัสยิดเนี่ยได้ท่านไปหมดเลย คำว่าได้ท่านไปหมดเลยเนี่ยก็อุปมาเหมือนกับที่เราต้องการที่จะซื้อที่ดิน ที่จะซื้อบ้านซื้อรถ เรามีเงินอยู่แล้วก้อนหนึ่ง แต่มันยังขาดอยู่ 10,000 นะครับ
ครับ
ถ้าว่ามาคุณวุฒิให้ผมยืม เพื่อนผมให้ผมยืม ให้ผมยืม คนนั้นคนนี้ยืม มันก็จะได้เต็มตามจำนวนที่ราคาที่เขากำหนด ทรัพย์สินก็จะได้ถ่ายโอนได้ ฉะนั้นบุญคุณของผู้ที่ให้เรายืมเนี่ย 10,000 บาทหรือ 100,000 บาทเนี่ย ให้เราปิดโครงการที่เราดำเนินการได้เนี่ย ถือว่าเป็นมูลค่าความจริงใจ ความเมตตาอย่างมหาศาลกับคนเหล่านั้น ทำนองเดียวกันพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ถ้าหากว่าท่านปิดตัวกลมๆ เข้ามาจำนวน 800,000 บาท ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับท่านนะครับ เป็นเรื่องที่ท่านเมตตา ท่านปิดตัวกลมๆ ทำให้มัสยิดหลังนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องเข้ามาทันที ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไป นั่นก็คือมีความทะเยอทะยานในการที่จะทำกิจกรรม ในทางด้านสังคมมากขึ้น เมื่อตอนที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องยาเสพติดว่าขณะนี้สังคมมุสลิมทุกซอกทุกซอยทุกตรอกเนี่ยมียาเสพติดระบาด เด็กรุ่นอายุ 25 ปี 30 ปี ลูกผมหรือลูกใครก็แล้วแต่ ลูกตัวครูลูกตัวอิหมัมลูกตัวระบายลูกของใครต่อใครเนี่ยลูกคนร่ำคนรวยเนี่ยก็มีโอกาสติดยาเสพติดกันมาก ถ้าหากว่าเรา เคลียร์หนี้สินเหล่านี้หมด เราก็สามารถทำกิจกรรมในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ เพราะเราเห็นว่า เด็กเหล่านี้ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละมุเกม จะมีเด็กที่เดินพูดคนเดียว จะมีเด็กที่ คอยลักขโมยในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมิเตอร์น้ำสิ่งเล็กสิ่งน้อยขโมยทุกเรื่องเพื่อที่จะไปขายนำเงินมาซื้อยา เหล่านี้เกิดขึ้นทุก ทั่วละแห่งทุกชุมชนทุกมุเกม ฉะนั้นเราจะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรเราก็ต้องมาคบคิดกันว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้อย่างไรแต่สิ่งที่มันจะต้องให้พี่น้องช่วยเหลือก่อนนั่นก็คือช่วยเหลือเรื่องมัสยิดก่อนและสภาพของความเป็นหนี้สินเพราะถ้าว่าเราหมดตรงนี้เราก็สามารถที่จะประสานงานกับหน่วยราชการเราก็สามารถทำศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดโดยเอาวิชาการต่างๆที่มันเป็นของสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็น ของโรงพยาบาลต่างๆในการกินยาในการฉีดยา หรือมากักกันให้เด็กเหล่านี้งดละเลิกยาเสพติดแล้วก็เรามานั่งเรียนอัลกุรอานมานั่งสอนการละหมาดวิธีละหมาดเรื่องดูอาต่างๆในละหมาดเรื่องความหมายของอัลฟาติฮะห์ ของซูเราะห์ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในซูเราะห์มุกัดดัมในยุสอัมมานะครับยุสอัมมาเนี่ย ในยุสอัมมาก็จะบอกถึงสภาพของการถูกลงโทษในนรกต่างๆสภาพของคนต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็สามารถนำหลักสูตรเหล่านี้มาชี้แจงมาบอกกล่าวกับเด็กที่มาอยู่กับเราให้เห็นถึงสภาพหลังความตายถ้าหากว่าเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเวทชีวิตของเขาเนี่ยจะถูกทรมานจะถูกอาซาบจะถูก ทุบตีอย่างมากมายในบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์รับรู้ว่าชีวิตหลังความตายเราจะไปอยู่ในสวรรค์หรือเราไปอยู่ในนรก เรารับรู้ได้เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกล่าวเอาไว้เพราะท่านนบีมุฮัมมัดได้รับวะฮยูกับจากอัลลอฮ์และถ่ายทอดมาอย่างพวกเรามาในรูปของหะดีษกุดูซีมาในรูปของหะดีษมาในรูปของคัมภีร์อัลกุรอาน ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือวิถีชีวิตของมุสลิมที่มันกำลังจะเกิด มันจะปกติมันจะสูงขึ้นหรือมันจะตกต่ำลงมันก็อยู่กับพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศที่มีจิตใจเอื้ออารีมีจิตใจเมตตามีจิตใจสงสาร นะครับ มีในการที่จะ واعتصموا بحبل الله جميعا พวกท่านทั้งหลายจงยึดสายเชือกของอัลลอฮ์ให้พร้อมเพรียงกัน ให้พร้อมเพรียงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามัคคี ในเรื่องของการบริจาค ในเรื่องของการสร้างสรรค์ ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เหล่านี้เป็นต้น เพราะเราทุกคนเนี่ยจะต้องกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ เราทุกคนจะต้องถูกสอบสวนจากอัลลอฮ์ เพราะแต่ละคนนะก็จะมีมลาอิกะฮ์คอยบันทึกความดีและความไม่ดีอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกเช้าวัน ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านนะครับ พี่น้องตื่นขึ้นมา มาลาอิกะฮ์ก็จะบันทึกหนึ่งสมุด สมุดความดีและสมุดความไม่ดี เหล่านี้เป็นต้นครับคุณอุด
ครับ นั่นคือความตั้งใจนะครับของอาจารย์ชวลิต พินสุวรรณ หรืออิหม่ามฮานาฟีนะครับ ที่จะใช้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์นะครับ ในการเป็นศูนย์กลางในการบริหารการจัดการชุมชนจัดการสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ หมายเลขบัญชี 9270452735 นะครับ ที่จะสืบสานอัลอิสลาม ร่วมกับมัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์นะครับ ไปด้วยกัน นี่คือในช่วงท้ายสุดดุอาให้กับพี่น้องครับ
พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ เราก็มาเจอกันวันเสาร์และวันอาทิตย์ ทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละครั้ง วันเสาร์ก็ตี 5 นะครับ ตี 5 ก่อนละหมาดซุบฮ์นิดนึง พี่น้องก็ชมรายการก่อนแล้วก็ละหมาดซุบฮ์ วันอาทิตย์ก็ตี 7 นะครับ พี่น้องละหมาดซุบฮ์เสร็จ พี่น้องก็นั่งซิกรุลลอฮ์ นั่งซิก นั่งอ่านกุรอาน แล้วก็ละหมาดดุฮาเสร็จ แล้วพี่น้องก็มาดูรายการ ผมขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านได้รับอีหม่านฮิดายะห์และมีสุขภาพที่แข็งแรง เวลาหมดแล้วนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์